สวัสดีครับทุกคน วันนี้ครับเราจะมาสอนโหลดนะครับของจริงนะครับ นะครับเราก็กดเข้าไปใน YouTube นะครับ เฮ้ยอะไรวะเนี่ย เอาก่อน แล้วก็พิมพ์คำว่า วิธีโหลดไม โหลด Minecraft สองพันยี่สิบเอ็ด หอ รอ โหลด แล้วก็พูดไปเลยนะครับ โหลดไหมครับ โหลด โอ้ไม่พูดมากนะครับทุกคน พิมพ์เองดีกว่า อะไรก็ทุกคนทุกคนหานะ นี่ครับทุกคน วิธีโหลด Minecraft ของจริง สองพันยี่สิบเอ็ด เข้าไปนะครับทุกคน พอเราเจอไอ้พวกเยอะแยะมากมายแล้วก็กดเข้าไปตรงนี้นะครับ เข้าไปในนี้ครับ แล้วก็กดลิงก์เขาเลยนะครับ กดดาวน์โหลดตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็กดแล้วก็กดดาวน์โหลดตรงนี้เลยนะครับ ก็กดดาวน์โหลดตรงนี้เลย นี่กดเข้าไป ครับ มันก็จะดาวน์โหลดนะครับ ถ้ามันเสร็จมันจะขึ้นหน้านี้ขึ้นมาครับ มันจะขึ้นด้านนี้ขึ้นมาครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็กดเข้าไปใน หน้านั้นนะครับ เข้าไปตรงนี้ครับ ขึ้นแบบนี้แล้วก็กดตั้งมาเลยครับ ขอบคุณครับ แค่นี้นะครับทุกคน เข้าใจนะครับทุกคน <laughs> บ๊ายบาย